ฟังรายการพุทธแบบเซน วันนี้คือวันที่ 14 กันยายน 2564 นะครับ วันนี้รายการพุทธแบบเซนก็ยังคงเป็นเสียงอ่านจากหนังสือที่ชื่อว่าปริศนาธรรม โกอาน วลีธรรมเพื่อกระตุกจิตแบบเซนนะครับ เพราะฉะนั้น ขอ อ่านเลยนะครับ เพราะว่า ครั้งที่แล้ว จบลงในข้อที่ 65 ไม่อาศัยถ้อยคำและคัมภีร์นะครับ วันนี้จะเป็นข้อ 66 ในหนังสือ ที่ชื่อว่าปริศนาธรรมนะครับโกงอานหรือโกอาน รวบรวมเรียบเรียงโดยอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธ์นะครับ ข้อ 66 ต่อจากข้อ 65 ชื่อ ข้อ 66 ว่า ประสบการณ์ของการตื่นอย่างพุทธะ ประสบการณ์ของการตื่นอย่างพุทธะนะครับ ประสบการณ์ของการตื่นอย่างพุทธะ คือเห็นแจ้งต่อธรรมชาติเดิมแท้แห่งพุทธะภายในตน เหล่านี้ ไม่ได้หมายความว่าได้อะไรมาใหม่ แต่เป็นการรู้แจ้งหรือการตื่นรู้ต่ออัตตาตัวตน หรือต่อสภาวะธรรมแห่งธรรมชาติตัวตนหรืออัตตา ว่าอัตตาตัวตนเกิดจากความคิดปรุงแต่ง และธรรมชาติที่แท้อันเร้นลับคืออนัตตา หมายถึงอนัตตาปรากฏขึ้นแทนที่อัตตา และประจักษ์แจ้งว่าการกระทำสิ่งต่างๆ ก็ล้วนแต่ปราศจาก ตัวตนเป็นผู้กระทำ นั่นก็คือทุกการกระทำหรือทุกการปฏิบัติธรรม ก็จะนำเดินไปตามวิถีทางของธรรมชาติแห่ง สรรพสิ่ง จบข้อที่ 66 ประสบการณ์ของการตื่นอย่างพุทธะนะครับ ผมก็คงไม่ต้อง อธิบายขยายความนะครับซ้ำ เพราะว่า เนื้อหาสาระ ที่อ่าน ก็ ไม่มีความสลับซับซ้อนและไม่ใช่สิ่งที่ยากต่อการเข้าใจนะครับ ต่อไปข้อ 64 67 เพียงตื่นและลืมตาต่อจิตเดิมแท้ เพียงแต่ตื่นและลืมตาต่อจิตเดิมแท้หรือจิตประภัสสร ของเราเองเท่านั้น ก็จะไม่มีใครบรรลุถึงอะไร เพียงขจัดความคิดปรุงแต่งเสียชั่วขณะเท่านั้น ธรรมชาติที่แท้ที่เป็นต้นกำเนิดของสิ่งทั้งปวง คือจิตเดิมแท้ก็จะแสดงตัวออกมาทันที เสมือนดวงอาทิตย์บนท้องฟ้า ที่ปราศจากเมฆมาบดบัง ก็จะส่งแสงเจิดจ้า หรือจรัสแสงสว่างไสวทั่วจักรวาล นี่คือ ข้อที่67นะครับเพียงตื่นและลืมตาต่อจิตเดิมแท้ ต่อไปข้อที่68ข้อที่68นะครับ การประจักษ์แจ้ง ต่อธรรมชาติแห่งจิต การประจักษ์แจ้งต่อธรรมชาติแห่งจิตไม่จำกัดอยู่ในรูปแบบใดๆทั้งสิ้น ขณะที่ทำการงานอยู่ในชีวิตประจำวัน ก็อาจจะเป็นขณะ แห่งการประจักษ์แจ้งต่อพุทธะได้ การประจักษ์แจ้งหรือบรรลุถึงความเป็นพุทธะ หมายถึงการไม่บรรลุถึงอะไร แต่การไม่บรรลุถึงอะไรนั้นเป็นแต่เพียงถ้อยคำและภาษา แท้จริงแล้วการเข้าถึงสุญญตา ภาวะหรือพุทธภาวะนั้น เราสามารถสัมผัสได้ในทุกขณะ อำนาจลึกลับอะไรจะมาอยู่เหนือธรรมชาติแห่งจิตได้ นี่คือการประจักษ์แจ้งต่อธรรมชาติแห่งจิต ในข้อที่68นะครับ เช่นเดียวกันนะครับก็ ไม่มีอะไรที่จะยุ่งยากซับซ้อน ต่อการเข้าใจนะครับ ต่อไปข้อ69วิถีธรรมชาติ โทษครับธรรมชาติในวิถีอันเร้นลับ ธรรมชาติในวิถีอันเร้นลับนะครับ พระสัทธรรมอันลึกซึ้งนั้น ยากยิ่ง ที่มนุษย์จะได้พบและสัมผัส แต่หากเราสามารถเห็นแจ้งโดยสมบูรณ์ ในความหมายอันแท้จริงต่อความเป็นเช่นนั้นที่เรียกว่าตถาตา ว่ามันเป็นบางสิ่งที่มีอยู่ก่อนสิ่งทั้งปวง ซึ่งสภาวธรรมนี้ไม่มีรูปลักษณะแต่อย่างใด ไม่มีแม้แต่ชื่อหรือสัญลักษณ์ใดๆ ไม่อาจรับรู้ได้ด้วยประสาทสัมผัสทั้งหก คือมิอาจสัมผัสได้ด้วยทางตาหู จมูก ทางลิ้นทางกายและทางใจ การที่เรียกมันว่าจิตเดิมแท้หรือจิตพุทธะ จิตประภัสสรจิตหนึ่งหรืออะไรก็อีกก็ตาม มันเป็นการกระทำ โทษมันเป็นการทำลายธรรมชาติที่แท้จริงของมันไป เพราะมันไม่มีและไม่เป็นหรือไม่ใช่อะไรทั้งสิ้น นะครับ นี่คือธรรมชาติในวิถีทางอันลึกลับข้อที่1นะครับ ตอนที่1ต่อไปธรรมชาติในวิถีอันลึกลับ ตอนที่2นะครับข้อที่70ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ เป็นข้อที่10 70หรือ5ข้อนะครับที่ผมจะนำมาอ่านให้ท่านฟังทุกวันทุกวันนะครับ ข้อที่70ธรรมชาติในวิถีอันลึกลับ ตอนที่2นะครับ จิตของผู้ใดสว่างไสวในวิถีทางอันลึกลับ ต่อสภาวธรรม แห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต หมายความว่าจิตเดิมแท้ จะเผยตัวออกมาเองโดยไม่ต้องค้นหามันแต่อย่างใด มันคือสัจธรรม สัทธรรมนะครับ ไม่ใช่สัจธรรมนะครับสัทธรรม ที่อยู่เหนือ รูปลักษณ์อย่างแท้จริง ไม่อาจจะเอ่ยอ้างหรือมิอาจจะเกี่ยวข้องกับคำพูด และมิอาจเรียกชื่อมันว่าคือจิตเดิมแท้ หากปรารถนาจะสัมผัสถึงสิ่งนี้ จงหยุดคำพูดหยุดความคิดปรุงแต่งเสียเท่านั้น เมื่อนั้นเราก็จะตระหนักชัดถึงธรรมชาติแห่งพุทธะว่าธรรมชาติแห่งพุทธะนี้คือธรรมชาติที่ไร้ธรรมชาติหรือธรรมชาติที่ปราศจากธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติในวิถีทางอันเร้นลับ จบข้อที่5นะครับ ข้อที่5หรือข้อที่70สำหรับวันนี้นะครับพรุ่งนี้ก็จะต่อข้อที่71นะครับที่ชื่อวัฏสงสาร สารวัตรแห่งการเวียนเกิดและเวียนตายนะครับ เอาละครับ เช่นเดิมนะครับ เมื่อได้ฟังแล้ว ท่านเกิด ความเข้าใจหรือไม่เข้าใจหรือต้องการแสดง ความคิดความเห็นนะครับไม่ว่าสิ่งที่ผมอ่านไปในตอนหนึ่งตอนใด ผมก็ยินดีที่ จะสนทนากับท่านนะครับติดต่อผมที่หมายเลข 0891260689 นะครับหรือ 025133279 หรือ 029397466 นะครับ939 นะครับ7 939 นะครับ7466 ครับ เอาละครับ วันนี้ก็ สมควรแก่เวลาแล้วผมก็ขอยุติเพียงแค่นี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ